สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมากินแป๊ะตำปึงให้ดูนะครับ เป็นแป๊ะตำปึงตัวผู้ หรือเรียกว่าจักรนารายณ์นะครับ สังเกตดูใบมันจะเป็นแบบยาวๆครับสำหรับตัวผู้ เพศผู้นะครับ จะยาวๆ ถ้าเป็นเพศเมียมันก็จะ บานๆหน่อยครับ หรือกลมๆหน่อย กระถางนี้ก็จะปลูกผสมกันครับ คือตัวผู้กับตัวเมีย อยู่ในกระถางเดียวกันครับ แปะตำปึงตัวผู้ก็จะ ออกยาวๆ สังเกตง่ายครับ ถ้าเทียบกันก็จะสังเกตง่ายขึ้นครับ อันนี้เป็นแปะตำปึงตัวผู้ มันจะออกยาวๆ ใบมันเหมือนกำมะหยี่นะครับ ตัวเมียก็เช่นกันครับ ใบก็เหมือนกำมะหยี่เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าลักษณะใบมันจะต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นยาวๆอย่างนี้ครับ ลักษณะใบหุบๆยาวๆ ส่วนตัวเมียมันจะใบบานๆ กลมๆ นี่คือตัวผู้ หันด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือใบแป๊ะตำปึงตัวผู้ หรือเรียกว่าจักรนารายณ์นั่นเอง สังเกตใบมันจะหุบๆ อันนี้ก็เป็นตัวเมีย สังเกตใบนะครับ มันจะไม่หุบๆ มันจะแบน แบนไปเลย ไม่ห่อเหมือนตัวผู้นะครับ นี่ก็คือตัวเมีย หันด้านหลังนะครับ ตัวเมีย นี่ด้านหลังตัวเมียก็อย่างนี้ นี่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็จะมากินตัวผู้ให้ดูก่อนก็แล้วกันครับ จะมีวิธีกินที่อร่อย เราสามารถทำเป็นเครื่องเคียงได้ครับ กินพร้อมไปกับข้าว กับอาหารที่เรากิน ก็จะอร่อยมาก จน เมื่อเราไม่ได้กิน ก็จะเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง มันจะเพิ่มความอร่อยให้มื้ออาหารมื้อที่เรากินนั้นด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะกินอยู่ที่ประมาณ3ใบ ใบขนาดประมาณ10เซนติเมตรวันละ3ใบ กินมื้อเดียวครับ มื้อเช้ากินพร้อมอาหารเลยครับ จะอร่อยมากครับ ถ้ากินพร้อมอาหาร ทำให้กินอาหารลงด้วยนะครับ สำหรับใบแปะตำปึง ถ้ากินพร้อมอาหาร เป็นแปะตำปึงตัวผู้ใบขนาด อันนี้ก็ใบประมาณ อันนี้10 กว่าเซนนะครับ ก็ใบมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวผู้มันจะออกยาวๆอย่างนี้นะครับ หรือเรียกว่าจักรนารายณ์ ส่วนตัวเมียมันก็จะเป็น ใบกลมๆนะครับ
ไม่เอาก็ไม่บอกจะได้เอาเด็ดออกมา
นี่นะครับ แปะตำปึง ผมจะกินมัน นี่เป็นใบประมาณ10 เซน ก็กินผมกินใบละประมาณ10 เซนนะครับ วันหนึ่งประมาณ3 ใบ 3 ใบเท่านั้นครับ ก็ มีอาการง่วงนอนหลับลึก หลับลึกนะครับ5 วันแล้วที่หลับสนิทและหลับลึกมากเลยครับ หลังจากกินใบแปะตำปึงไป แต่การกินใบแปะตำปึง ถ้ากิน สดๆอย่างนี้นะครับ จะมีรส เหมือนสับๆนิดนึง การกินจะรู้สึกค่อนข้างยากนิดนึงแต่ก็กินได้อยู่ครับ แต่ถ้าเราเอา เวลากินมันจะกรอบแล้วก็ เหมือนกับแก้กระหายน้ำได้เลยครับ แต่ก็มีกลิ่นสาบๆนิดนึงทำให้กินไม่ค่อยอร่อย วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการกินให้อร่อยนะครับ โดยกินกับข้าวเลย
มาใส่นี่ก็ได้
โดยกินกับข้าว มันจะกลายเป็นเครื่องเคียงที่อร่อยมากเลยครับถ้าเรากินกับข้าวนะครับ เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เหมือนกันพวกสมุนไพรครับ พวกสมุนไพรนี้ขอแนะนำให้กินพร้อมกับข้าวเลยครับ เพราะว่าถ้าเรากิน ก่อนอาหารจะทำให้กินยากลำบากแต่ถ้ากินพร้อมอาหารจะทำให้กลายเป็นเครื่องเคียงซึ่งเป็นสมุนไพรที่ขาดไม่ได้ หมายความว่า กินได้ทุกตัวครับ
อะไร
นั่งมาก่อนนั่งมาก่อนแต่ป้ากินเสร็จแล้วป้า
อะไรเนี่ยอะไร
ถ่ายดูถ่ายอยู่นั่งดู
อะไร
การกินสมุนไพรนะครับก็ไม่ควรกินตัวใดตัวหนึ่งติดต่อกันยาวนานนะครับก็ให้กินสลับกันไป
เฮ้ยเก่งกา
นอกจากว่ามีการวิจัยที่แน่นอนแล้วว่ากินได้และปริมาณที่กินได้แน่นอน
กา
ที่จะไม่เกิดอันตรายนั่นแหละจึงจะกินกันได้ตลอดแต่ถ้าไม่มีการวิจัยที่แน่นอนก็ควรจะกินสลับสลับกันไปแต่ละตัวนะครับ ประมาณอาทิตย์ละ ตัวหรือเปลี่ยนไปเรื่อยๆ5 วันเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่ง5 วันเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่ง หรือ ก็คือหมายความว่าไม่ควรกินติดต่อนั่นเองครับ แล้วก็ควรมีการเจาะเลือด ด้วยเครื่องตรวจเลือด แล้วก็ ตรวจความดันด้วยเครื่องวัดความดัน แล้วก็ตรวจเลือดควรมีการตรวจร่างกายประจำปีด้วยเพื่อติดตามผลการกินสมุนไพรด้วยนะครับ ถ้าจะกินติดต่อกันเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน สมุนไพรทุกชนิดถ้าเรากินตอนท้องว่างดีจริงแต่ว่าถ้ามันกินยากลำบากแล้วทำให้กินไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ครับถ้าเรากินพร้อมอาหาร ทำเป็นเครื่องเคียงนะครับ
เก้า
สมุนไพรแต่ละตัวเมื่อทำเป็นเครื่องเคียงจะมีความอร่อยขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อครับ ซึ่งนั่นจะสามารถทำให้เรากินสมุนไพรได้ตลอดเวลา แต่ก็อย่างที่บอกไม่ควรกินติดต่ออย่างเดียวควรจะสลับตัวกินไปบ้างนะครับเช่นวันนี้เราจะกินอาทิตย์นี้เราจะกินใบย่านางแดงอาทิตย์หน้ากินใบย่านางเขียวอาทิตย์หน้ากินแปะตำปึง อาทิตย์หน้ากินหม่อนอาทิตย์หน้ากิน มะม่วงหาวมะนาวโฮ ก็ให้สลับกันไป นะครับ เว้นแต่จะมีการวิจัยที่แน่นอนแล้วก็จึงจะกินได้แบบตัวเดียวต่อเนื่องได้นะครับอันนี้ยังไม่มีการวิจัยและไม่มีปริมาณที่แน่นอนดังนั้นก็
นี่เลย
ส่วนตัวนี้ผมกินวันละ3 ใบนะครับ
กิน
ผมทดลองกินมาถึงวันที่ผมถ่ายทำนี้ก็คือ5 วัน มีอาการหลับลึก นอนหลับสบายอย่างมากเลยครับ แต่กินยากลำบาก นิดนึงแต่เมื่อมากินเป็นเครื่องเคียงกับข้าวแล้วจะอร่อยมากที่สุดเลยครับ กลับทำให้กับข้าวมีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้น
เตะขาจานแตกเลยมา
สมุนไพรมันกินกับไก่ ย่าง
มันไม่ได้เพิ่มไม่ดีอยากตายตี นี่ก็บ้า
นี่อร่อยลูก
สายมาบ่อยเหนื่อยอยากให้วัน มันตามไอ้บอล เก่งมาก
กินยังเข้าไปแล้ว กินเนี่ย เนี่ย
กินกับข้าวเปล่าก็อร่อยมาก ไม่มีกับข้าวกินกับข้าวเปล่าก็ได้
อะไรกิน
กินข้าวแดงนะครับเนี่ยข้าวแดงผสมข้าวขาว
ไปมาเลย
นะกินข้าวเปล่าก็อร่อยครับ
สัญญาเราไปไปแล้ว
อร่อยมากครับ แถมไม่ใบก็อร่อยมาก ถ้ากินกับข้าวนี่อร่อยสุดยอดเลยครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ